ยุติสงครามคือทางรอดของโลก ขับไล่ผู้นำทำสงครามคือภารกิจ มองมุมตะวันมั่นคงและยั่งยืน มูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สมัยเมื่อครั้งยังเป็นพระเป็นครูใหญ่ 30-40 ปีก่อน เมื่อลูกพระลูกเณร หรือลูกศิษย์ลูกหา ทะเลาะกันจนถึงขั้นชกต่อย มาให้ผมตัดสิน ผมก็จะบอกว่าถ้าถึงขั้นนี้ มันไม่มีใครถูก มันมีแต่คนผิด คนต่อยก่อนก็ผิด คนต่อยตอบก็ผิดกว่า ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นพอเป็นเรื่องสงครามของทางโลก ผมก็จะพูดตลอดมาว่าจะเป็นจอร์จ บูชหรือซัดดัม มันก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ แล้วพอมาถึงยุคนี้ที่ผมลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสแล้ว 20 กว่าปี มามีสงคราม ล่าสุดนี้ก็รัสเซียบุกยูเครน ผมก็พูดแบบเดียวกัน จะปูตินหรือเซเลนสกี้มันก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ เป็นตัวอันตรายต่อโลกเหมือนกัน มาเนทันยาฮูกับปาเลสไตน์เลบานอน ปูตี อิหร่าน มันก็แบบเดียวกัน ใครที่ไปเกี่ยวกับสงครามไม่ว่าจะในฐานะคนเริ่มต้นหรือคนตอบโต้ ก็เป็นตัวอันตรายทั้งนั้น บัดนี้ สงครามลุกลามมาจนใกล้ชิด ติดตัวเรา ฝ่าย เขมรก็อ้างว่า ไทยเป็นผู้ บุกรุก ไทยก็อ้างว่าเขมรบุกรุก คือมองกันคนละมุม แต่แท้ที่จริงมันเป็นเรื่องของผู้นำหาข้ออ้าง ที่จะสร้าง ความ ชอบธรรม ให้ตนยังอยู่ในอำนาจได้ ถ้าประชาชนโง่เขลาเบาปัญญาก็จะหลงตาม คือถ้าประชาชน คนเขมรโง่ ก็จะเชื่อผู้นำบ้าคลั่ง แล้วก็จะเกลียดชัง คนไทย ซึ่งที่แท้ มีเชื้อสายเดียวกัน คนไทยก็เหมือนกัน ถ้าเชื่อคำปลุกปั่น ของ ฝ่าย ผู้นำไทยที่ต้องการจะอยู่ในอำนาจ ก็จะไปเกลียดชัง เขมร ว่าเขมรเป็นเหมือน พระยาละแวก ในสมัยโบราณ แบบที่นั่นมันก็เป็น คำ กล่าวหากันเพื่อ จะสร้างความ ชอบธรรมในการทำสงคราม ซึ่งทั้งหมดนี้ ถ้าเราดูดีๆเราก็ต้องรู้ว่าสงครามมันไม่ดีเลย ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนโดยเฉพาะในปัจจุบันที่เป็นยุค AI ยุคที่เรามีเทคโนโลยี อาวุธล้างโลกได้มันก็ยิ่งจะต้องระมัดระวัง ดังนั้นทางรอดของโลกก็คือจะต้องยุติสงครามให้ได้ และภารกิจของเราก็คือไล่ผู้นำที่ทำสงครามนะครับ